สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟืนเดอร์นะครับ ก็ ทนายแล้วก็ลุงป้านะครับ ก็เดินทาง เพื่อแถลงนะครับให้เรา นะครับชาตินะครับ
เมื่อกี้ว่าไม่เอาเลยนะครับว่าต่ำนะก็ยังสูงอีก
ไม่ยาก กรรมนี้ก็เรียบร้อย
ก็ มาฟังคุณนะ
บังเนี่ยไม่ต้องเอาเลย
ช่อดอกไม้ก่อน เอาหน่อยหนึ่งนะโอเค วันนี้เรา
แล้วก็ให้คุณหมอด้วยก็ได้ เพราะว่าคุณหมอจะต้องสืบ ไม่เป็นไรได้
วันนี้นักข่าวไม่ไหวคุณหมอ
คุณหมอด้วย หรือคุณแม่หรือคุณแม่
แม่
แม่งามงามคอของค่อย
เฮ้ยไม่รอ
เขาด่าเขาด่า
ยังมีครับยังมี ต้นก็มาแล้วครับ
เอาคนมาเร็วเร็ว
นอนหลับยังไม่สบาย คลิปแรกน่าจะเป็นคลิปมอบดอกไม้ คลิปที่สองคลิปแถลง คุณโอ้ ไม่ค่อยนั่นเลย
อยู่นี่ค่ะ
อุ้ยเอามา
ขามันเขา
ชอบอยู่ไกลๆป้า
คุณหมอ
หมอให้หมอเลย
ที่มือถือไป
หนึ่งสอง สาม
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้มอบดอกไม้ หลากสีสวยสดงดงามแล้วเป็นดอกไม้สด ให้ทีมทนายความในวันนี้ขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็ สืบพยานโจทย์อีกนัดหนึ่ง วันพรุ่งนี้ก็จะอีกนัดหนึ่ง ครับ วันนี้สืบพยานโจทย์ <coughs> สองปาก ในฐานะทนายความทีมทนายความ ก็ได้ ขยายข้อเท็จจริง ให้ละเอียดขึ้น แต่วันนี้สามารถจะให้ เอฟ ซี สบายใจได้ว่า มีพยาน ซึ่งใกล้ชิดติดเหตุ ยืนยันว่าน้องชมพู่ หายเมื่อเวลาแปดนาฬิกาเศษ
ก่อนเก้าโมง
ก่อนเก้าโมงเช้า แล้วก็ยังยันข้อเท็จจริงอีกหลายอย่าง หลายๆประการที่เป็นประโยชน์แก่ ฝ่ายลุงพลป้าแตน ครับ ก็วันนี้มีความคืบหน้าซึ่งทนายมีความพอใจมาก เพราะว่าเป็นพยานที่ใกล้ชิดติดเหตุและเป็นพยานในวันเกิดเหตุด้วยวันที่น้องหายไป โดยสรุปสั้นๆขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่และที่เป็นห่วงลุงพลป้าแตน ให้สบายใจ ถามว่าสบายใจเพราะเราได้ทำหน้าที่ กระจายข้อเท็จจริงให้มากขึ้นให้ละเอียดขึ้น นะครับ แล้วยังจะต้องสืบพยานกันอีกหลายนัด เดือนหน้าพฤศจิกายนเดือนธันวาคมรวมถึงต้นปีหน้าด้วย นะครับ เ เราก็หวังว่าความยุติธรรม ความเป็นธรรมคงจะ เกิดขึ้น ครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆครับ เชิญท่านทนายสงกรานต์
ครับ <coughs> ก็ ขอบคุณ ทั้ง เอฟ ซี ลุงพลนะฮะลุงพลป้าแตนแล้วก็ YouTube ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ ลุงพลป้าแตนนะครับในส่วนของทีมงานทนายก็รวบรวมพยานหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดนะ ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอต่างๆนะหรือว่าภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวก็แล้วแต่ที่มีอยู่ ที่มีการทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้ใน YouTube หรือว่าในเน็ตทั้งหมดนะเอามาต่อสู้คดีเพราะว่า ความเป็นจริงมันมีอยู่ในคดีมันมีอยู่ ความเป็นจริงมีอยู่ในเน็ตอยู่นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งทีมงานทนายธรรมรังสีรวมถึงฝ่ายเทคนิคฝ่ายคอมพิวเตอร์ก็พยายามรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะมาต่อสู้คดี เพื่อเพื่อให้ความเป็นธรรมกับลุงพลป้าแตนนะครับแต่ว่าในการในการทำหน้าที่ของทนาย สำนักงานธรรมรังสีทุกครั้งก็จะมีการประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วก็สู้คดีให้ลุงพลป้าแตนอย่างเต็มที่ครับอย่างวันนี้ก็เช้าจนเย็นพรุ่งนี้ก็ยังมีการสืบพยานอีกนะครับพรุ่งนี้ก็คือเช้าถึงเย็นนะครับ ส่วนการสืบพยานของโจทก์ก็ดีหรือจำเลยก็ดี ก็เมื่อมีการ นัดเลื่อนนัดหรือสืบพยานไม่เสร็จภายในนัด นะฮะหรือภายในกำหนดนัดก็จะมีการเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเข้าใจว่าในส่วนของคดีน่าจะจบ ถ้าไม่จบภายในปีนี้ปลายปีนี้ก็จะเป็นต้นปีหน้าครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในส่วนในส่วนของคดีนะฮะก็ฝากยูทูบเบอร์ทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตน รวมทั้งที่เป็นทีม ที่ให้กำลังใจ ทีมงานทนายนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่าน ไว้วางใจว่า เราจะสู้คดีรวบรวมพยานหลักฐานสู้คดีให้ลุงพลป้าแตนอย่างที่ครับ
ครับ
ลุงพลป้าแตนมีอะไร
ลุงพลป้าแตนอะไรจะพูดไหมครับ สักหน่อยนะครับ
ลุงพล
สักหน่อยครับ
ยูทูบเบอร์ทุกคน
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทีมงานนะครับสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะแล้วก็ คุณหมอ
อ่ะ อาจจะไปลง
ก็จะแปลกๆตาวันนี้มีทีมงานมาเพิ่มเติมนะฮะก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องคุณหมอนะฮะที่เป็นด้านนิติเวชด้านแพทย์นะ มาช่วยเหลือทีมงานเราในส่วนนี้นะเพื่อประโยชน์ในด้านนิติเวชนะนะ ในด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่า คดีนี้เกี่ยวพันกับพยานหลักฐาน บุคคลพยานเอกสารรวมถึงนิติวิทยาศาสตร์ด้วย จึงจำเป็นผู้มีความรู้ด้านนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเหลือครับ
วันนี้
ป้าแตน
พูดแทนลุงกันดีกว่า
ได้
ได้ครับ
วันนี้รู้สึกดี
รู้สึกดี
กินข้าวอิ่มนอนหลับแล้วเนี่ย
เป็น
ไงครับพี่ พูดน้อยๆแค่นี้พอ เยอะๆกันพักผ่อนนะคะทุกคน
เสียงคุณหมอ
คุณหมอคุณหมอคนหล่อนี่เอาป้านี่เอาป้า
ฟังเสียงคุณหมอหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่มาครับ เอฟ ซี ของลุงพลทุกคนนะครับ เราก็ได้ ทำให้ทุกคนนั้นพอใจนะครับกับ ความเป็นธรรมในวันนี้
ครับ ครับ
คุณจอยด้วยนะครับขอบคุณคุณจอยด้วยครับผม
ไม่เคยขาดเลยคุณจอยคุณจอยทุกนัดเลย
เชียงใหม่เจ้า
ที่ไม่ลืมไม่ลืม
ไม้ลงน้ำของนะฮะ
ท่านนายครับดอกไม้เยอะยังครับที่ห้อง เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเยอะมาก
โทษโทษโทษ
ว่า
ก็ ก็ตามที่ทนายและลุงพลป้าแตนพูดนะครับ นะครับก็ รู้สึกดี อืม อืม
โอ้ยกว่าได้สิบนาทีเลย
อืม โอ้ยกว่าได้เก้าแล้ว
ได้คุณหมอ นิติเวช มารับฟังด้วย ก็ พอเสร็จจาก พยาน ที่เป็น ชาวบ้านก็จะเป็นคุณหมอ
อะไรไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย
ท่านก็จะเป็นหมอที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับนิติวิทยาศาสตร์ เกี่ยวพันกับหลักฐาน
ครับ
ก็เป็นหน้าที่ของคุณหมอเนาะ
โอเคครับ